ทำไมผู้ชายถึงมีอารมณ์ทางเพศมากกว่าผู้หญิง อันนี้คือน้องผู้หญิงถามมาค่ะ
จริงๆไม่ได้มีมากกว่าหรือน้อยกว่าแต่ว่าเขาถูกกระตุ้น
อืม
ง่ายกว่าผู้หญิงนะคะเผอิญแบบมีอะไรนิดนึงเขาก็จะถูกกระตุ้นได้แล้วซึ่งเป็นการทำงานของฮอร์โมนผู้ชายฮอร์โมนผู้ชายเนี่ยมันไม่ได้สวิงขึ้นสวิงลงตามรอบเดือนเหมือนผู้หญิง
ค่ะ
มันขึ้นลงทั้งวันน่ะ
อืม
ก็คือทุกวันทุกวันของเขาก็คือเหมือนเดิมจนกระทั่ง80
ค่ะ
ปีแล้วมันก็ยังทำงานอยู่ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยฮอร์โมนมันมีการเปลี่ยนแปลงตามรอบเดือนบางช่วงเหมือนช่วงตกไข่ความต้องการทางเพศอาจจะเยอะหน่อยช่วงใกล้ประจำเดือนมาความต้องการทางเพศก็จะลดลงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะมีผลเรื่องของฮอร์โมนด้วยอย่างที่สองของผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เราพบว่าต้องมีการ foreplay หรือว่าเล้าลมค่อนข้างนานอะไรเงี้ยถึงจะเขาเรียกว่าถึงจะมีความสุขได้เต็มที่ในขณะที่ของผู้ชายเขาไม่ได้ต้องการ
อืม
foreplay อะไร
ค่ะ
นานขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นมาจากทางเขาเรียกว่า ชีววิทยาเพราะว่าโดยเพศชายตามธรรมชาติไม่ได้พูดถึงว่าเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนเขามีหน้าที่ในการแพร่เชื้อพันธุ์ของเขาออกไปให้มากที่สุดอยู่แล้วนั้นโดยธรรมชาติก็มักจะสร้างผู้ชายขึ้นมาเพื่อให้
อา
เผยแพร่ต่อให้มีลูกมีหลานไปได้เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นก็
<chuckles> ดำรงเผ่าพันธุ์ของเราต่อไป
ดำรงเผ่าพันธุ์เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาคือมีหน้าที่ในการช่วยดำรงเผ่าพันธุ์ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งว่าฮอร์โมนของเขามันก็เลยถูกสร้างมาเพื่อให้เขาเรียกมีความต้องการทางเพศได้ง่าย
<chuckles> <chuckles> อา
กว่าของผู้หญิงค่ะที่ของผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีง่ายขนาดนั้นปุ๊บตอนท้องอยู่ใครจะมาดูแลลูกในท้องเลยถูกไหมมันก็ถูกฮอร์โมนมันก็ถูกสร้างออกมาให้ไม่เหมือนกันเพราะว่าเรามีหน้าที่ตามธรรมชาติที่ถูกสร้างมาแตกต่างกัน
เออ ค่ะ ค่ะอะ
ค่ะ
รักคืออะไร